วันนี้เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ก็เป็นวันมาฆบูชานะคะ เป็นวันที่พระพุทธองค์นั้นทรงประกาศลักษณะของศาสนาพุทธว่ามีลักษณะที่สำคัญอย่างไร และโดยเฉพาะภิกษุ รวมทั้งพุทธบริษัททั้งหลายนั้นพึงประพฤติตนอย่างไรค่ะ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ผู้เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ทอแสงอ่อนๆ พระธรรมเปรียบเหมือนข่ายรัศมีของดวงอาทิตย์นั้น พระสงฆ์เปรียบเหมือนโลกที่ดวงอาทิตย์นั้นกำจัดมืดแล้วค่ะ พระสงฆ์ทั้งหลายนั้นมีมากมายในอดีตที่ตรัสรู้และแทงตลอดเพื่อความพ้นภัยกันไปเป็นอเนกหาประมาณมิได้ แต่ด้วยเหตุแห่งสัตว์นั้น หาประมาณมิได้ จึงยังหลงเหลือมาแม้ในปัจจุบันจะมีในอนาคตอันหาประมาณมิได้เช่นกันค่ะ เราทั้งหลายนั้นจึงได้มาสั่งสมบุญเพื่อเป็นอัธยาศัยในการแทงตลอดในอริยสัจค่ะ ในวันเพ็ญเดือน 3 อันเป็นวันมาฆบูชานั้น นี้เป็นลักษณะของวันมาฆบูชาค่ะ ในอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นวันที่พระองค์นั้นทรงแสดงพระสัทธรรมเอง และก็ที่สำคัญก็คือภิกษุเหล่านั้นเป็นเอหิภิกษุอุปสัมปทา ซึ่งบริขารทั้งหลายนั้น มาเองด้วยเหตุแห่งการสั่งสมบุญไว้บริบูรณ์แล้ว และข้อ4นั้นก็คือภิกษุเหล่านั้นที่เป็นเอหิภิกษุอุปสัมปทานั้นเป็นผู้ที่มาประชุมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ ในการประกาศพระสัทธรรมหรือลักษณะของธรรมะในศาสนานี้นั้น พระองค์ประกาศว่าขันติปรมังตโปตีติกขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง คืออธิวาสนขันตินั่นเองนะคะ ทำไมถึงเป็นตบะอย่างยิ่ง ก็เพราะเหตุแห่งบุคคลใดที่มีขันติแล้ว ย่อมเป็นผู้เข้าถึงกุศลธรรมต่างๆ แม้ศีลทั้งหลายก็เช่นกัน ต้องอาศัยการเป็นผู้มีขันติ จึงจะเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีลได้นะคะ นิวานัง ปรมัง สุขังนะคะ พระนิพพานนั้นเป็นปรมัตถะอย่างเดียว ก็คือการล่วงพ้นแล้วซึ่งตัณหา ซึ่งการล่วงพ้นตัณหานั้นเป็นความประเสริฐอย่างยิ่ง เพราะตัณหานั้นไม่เคยอิ่มด้วยอารมณ์ และจะเป็นตัวที่นำไปสู่ภพค่ะ เกี่ยวภพต่อภพให้เกิดขึ้น ส่วนข้อ 3 นั้นก็คือ ผู้เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย เพราะบรรพชิตนั้นเป็นผู้เว้นจากมลทินทั้ง 3 ประการใช่ไหมคะ มลทินทางกาย มลทินทางวาจา และก็มลทินทางใจ ด้วยเหตุแห่งบุคคลผู้ไม่เบียดเบียนจึงจะชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้ปราศจากมลทินค่ะ ส่วนผู้ที่เป็นสมณะนั้นก็คือผู้สงบจากบาปทั้งปวง จากการเบียดเบียนทั้งปวง ก็คือเป็นผู้สงบแล้วด้วยศีลทั้งหลายอันบริบูรณ์แล้วค่ะ ส่วนในข้อ 2 นั้น ในคาถาที่ 2 นั้นก็คือการไม่ทำบาปทุกชนิด อกุศลทั้งปวงไม่ว่าจะด้วยเรื่องของศีลหรือกิเลสภายในที่มีอยู่ก็ไม่ให้ไหลออกมาในทวารทั้งหลายค่ะ การไม่ทำบาปทั้งปวงก็คืออกุศลที่จะเกิดขึ้นในทวารใดทวารหนึ่งไม่ให้เกิดขึ้นด้วยศีลและสังวร แต่บุคคลเหล่านี้ต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ ส่วนในคาถาที่ 2 ในบทต่อมาก็คือ กุศลทั้งปวงให้ถึงพร้อม ในที่นี้ก็คือกุศลทั้งที่เป็นไปในโลกิยะ ทั้งที่เป็นกามาวจรกุศล รูปาวจรกุศล และอรูปาวจรกุศล และในโลกุตตระค่ะ นั้นก็คือมรรคผลนิพพานพึงบังเกิดขึ้น และข้อ 3 ก็คือทำจิตใจให้สว่างขาวรอบด้วยอรหัตผล ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผู้ทรงเป็น